ไม่ได้กด
ไหนนี่ก็ยังไม่กดนะ
ฮะ กดเลย
กดแล้ว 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 แต่เมื่อกี้
<laughs> มา มา มานี่ ทางนี้แหละ
ดูอย่างนี้ไม่บอกหรอก
ดีแล้วเองบอกอะ ถ้าไม่บอกไม่ได้ถ่ายนะเลย มาทันลองเสียงพอดีนะครับผม มาทันลองเสียงพอดีครับผมครับ จอเยอะ นะ จอ 16 นะ จอ 16 เมตรนะครับ เจอก็สวยลงจอหน่อย เขาไม่อยากลงอ่ะ <laughs> ก็จะได้ลองเสียงครับ เขาจะลองเสียงพอดีนะครับผม หลวงพี่ สวัสดีครับ
ว่าไปทางนู้น
ว่าจะไปอยู่เนี่ย ตอนนายชวนมาทางนี้ก็เลยหันหัวมาทางนี้อย่างเร็วเลย วับ
เดี๋ยวตอนเย็นเต้นรถแห่เสร็จเมื่อกี้
ตอนนายชวนหันหัวมาอย่างเร็วเลย วับ
ได้ก่อน ได้ได้
บรรยากาศภายในงานนะครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ดีเจมาแต่กลางวันนะครับ เพราะไปอีกที่หนึ่งนู่นบ้านค้อนะครับ สงสัยจะรีบไปบ้านค้อ สาวๆ เยอะแยะเลยทางนู้นตึม
ใช่เหรอ
ใช่สิ อันนี้น้องแนน น้องแนนนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องแนนแสนวิวค่ะ
ครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ มาทีไรก็เห็นแต่ฝากช่อง
<laughs> ฝากช่องบองเทพเซราะกราวด้วย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
กี่นาที
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มา มา
นะโมตัสสะ
อาจารย์ นี่มาสามคนพี่เทพ อาจารย์อยู่ไหนนี่
สัมพุทธัสสะ นะ
อู้
ผมไม่มีที่ไปหัวหน้า
จำเต็มอีกอ่ะ แล้วจะไปทางไหนนี่ อ๋อ
ไปบ้านคอก็ได้หัวหน้าเอ้ย
กระตรึมสวายจีกส่องแสงรุ่งเรืองชัยเนี่ย